รถสีดำจอดตากแดดบ่อยๆเนี่ยติดฟิล์มกันรอยรอบคันเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำนะครับ นี่ไม่ได้ติดฟิล์มใสกันรอยความเงานี่เห็นไหมความเงานี่วับเลย แต่ปัญหาคือรอยสะเก็ดหินเหล่านี้ครับนี่มันอยู่ที่วิธีวิธีเลือกเราจะต้องเลือกให้ฉลาดนะครับ จำคำพูดที่ผมบอกว่าการแก้ไขมลภาวะให้กลับมาเงาใสนะครับระหว่างเคลือบเซรามิกกับติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเคลือบเซรามิกทำได้ดีกว่าจำได้ใช่ไหมครับวันนี้จะมาให้ดูตัวอย่างนะครับสำหรับรถที่ติดฟิล์มใสกันรอยไปห้าปีกับเคลือบเซรามิกห้าปีแบบไม่ติดฟิล์มใสกันรอยเลยนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเคลือบเซรามิกกับฟิล์มใสกันรอยเป็นไงวันนี้มาให้ดูกันแบบ real ๆเลยนะครับว่าปัญหาที่เจอกันสองอย่างเนี่ยไม่ว่าจะติดฟิล์มกันรอย ไปเลยนะครับใช้ไปยาวๆจะเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับ เคลือบเซรามิกอย่างเดียวไปเลยนะครับและไม่ติดฟิล์มใสกันรอยเลยเจอปัญหาอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ มาดูที่งานฟิล์มใสกันรอยกันก่อนนะครับ จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่า รถสีดำจอดตากแดดบ่อยๆเนี่ยติดฟิล์มกันรอยรอบคันเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำนะครับ อันนี้ติดฟิล์มจากที่อื่นมานะห้าปีแล้วนะครับตอนนี้ลอกยากแล้วนะครับต้องแคะต้องแกะไม่ไม่เป็นชิ้นแล้วนะฮะ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ เป็นแบบนี้ครับสภาพฟิล์ม คือจริงอยู่โอเคอันนี้เคสเนี้ยก็ค่อนข้างจะทิ้งไม่นานไปหน่อยนะครับหนักหน่วงหน่อยนะลอกยากแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ถ่ายต่อกันไปแล้วก็จะ แก้ไขให้นะครับทีนี้ก็มีคำถามตามมาเยอะแยะเลยนะครับว่าเนี่ยถ้าสมมติเพื่อนๆติดฟิล์มใสกันรอยรถสีเข้มๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะจอดตากแดดบ่อยๆเนี่ยแล้วสภาพฟิล์มเนี่ยมันไม่นานนี่คันนี้ติด ไปห้าปีนะครับแล้วก็ติดแพงด้วยอ่ะคันนี้ติดมาแพงเลยล่ะนะครับแต่สภาพฟิล์มก็ยังเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับแล้วก็มีคำถามอีกสองคำถามใหญ่ๆเลยนะครับก็คือหนึ่งเนี่ย เอ่อถ้าเรารถสีเข้มแล้วต้องโดนโดนมลภาวะเล่นงานบ่อยๆแบบนี้ติดฟิล์มแล้วมันเริ่มขุ่นอย่างเงี้ยอาจจะเข้าปีที่สองที่สามเนี่ย รับมันได้หรือไม่นะฮะว่าความเงาความอะไรมันจะ drop ลงเพราะว่าอย่างที่ผมบอกฮะการสู้กับมลภาวะการแก้ไขปัญหาบนฟิล์มมันทำได้ยากกว่าเคลือบเซรามิกนะครับ คำถามที่สองก็คือว่าที่บอกว่ารับประกันยาวๆนะครับที่จะไปรับประกันฟิล์มกันยาวๆเนี่ยสภาพอากาศบ้านเราเนี่ยเมืองไทยบ้านเราเนี่ยมันร้อนมากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะดูดความร้อนเร็วมันก็จะทำให้ตัว top coat หรือกาวของของฟิล์มใสกันรอยเนี่ยก็จะเสื่อมเร็วกว่าที่เราจะไปใช้ในเขตพื้นที่เย็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำถามใหญ่ๆสองคำถามนะครับทีนี้ตามไปดูเรื่องเคลือบแก้วกันบ้างครับถ้ากรณีที่เคลือบแก้วอย่างเดียวเลยใช้งานโหดๆเนี่ยนะครับ ผ่านไปห้าปีสภาพเป็นยังไงมาดูกันครับ มาไล่ดูนะฮะนี่ความใสของ งานเคลือบเซรามิกมาห้าปีนะครับพานาเมร่าคันนี้นะครับความเงาไม่ตกเลยเห็นไหมฮะนี่ดูภาพรวมนะเดี๋ยวแต่ผมจะชี้ปัญหาเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันแต่ทีนี้ที่ผมถามเพื่อนๆบ่อยๆนะครับกรณีที่ปรึกษากันเนี่ยว่าวิ่งต่างจังหวัดบ่อยไหมนะครับลูกค้าคนนี้วิ่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างโหดปัญหามีแน่ครับถ้าไม่ได้ติดฟิล์มเอาไว้กันหินแนวปะทะที่ผมบอกตรงนี้เป็นเป้าใหญ่จำได้ไหมตรงนี้เป็นเป้าใหญ่แนวปะทะด้านหน้ากันชนฝากระโปรงไปเป็นเป้าใหญ่ปัญหาเป็นยังไงบ้าง เข้ามาดูเลยทีนี้มาดู ปัญหากรณีที่ ใช้งาน หนักๆโหดๆวิ่งต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับ ที่ผมมักจะถามเพื่อนๆว่าเอ๊ะใช้ต่างต่างจังหวัดบ่อยไหมนะครับเพราะคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มใสกันรอยความเงานี่เห็นไหมความเงานี่วับเลย แต่ปัญหาคือรอยสะเก็ดหินเหล่านี้ครับนี่ที่เปรียบเทียบแบบนี้ให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คงไม่ได้หมายความว่าจะไปชี้เลยว่าอะไรดีกว่าอะไรไปเลยนะครับเพราะว่าแต่ละอย่างมันมีข้อจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญประเด็นสำคัญมันอยู่ที่การจัดชุดที่มันเหมาะสมกับการใช้งานผมถึงจะแนะนำเพื่อนบางคนเนี่ยเพื่อนๆบางคนผมก็ไม่แนะนำให้ติดฟิล์มทั้งคันนะฟังจากลักษณะการใช้งานแล้วนะครับบางคนผมบอกว่าไม่ควรจะติดไม่จำเป็นต้องติดฟิล์มใสกันรอยด้วยซ้ำไปบางคนบอกว่าเอ๊ะติดฟิล์มใสกันรอยทั้งคันดีกว่าเพราะลักษณะการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับนั้นผลลัพธ์ที่ได้มาในระยะยาวๆนะต้องย้ำว่าในระยะยาวๆเนี่ยที่ผมบอกว่าเราจะเน้นในเรื่องการบริการหลังการขายให้มันตรงกับที่เราแนะนำกับเพื่อนๆไปเวลาใช้งานไปนานๆก็รู้สึกว่ารักรถยังห่วงรถยังห่วงรถอยู่นะครับมันอยู่ที่วิธีวิธีเลือกเราจะต้องเลือกให้ฉลาดนะครับแล้วเลือกให้ฉลาดเลือกอย่างไรก็คือว่าจะได้ความเงาที่เราต้องการด้วยแล้วก็ระยะยาวๆในการปกป้องในการดูแลเนี่ยคุ้มค่าด้วยครับ
ทนฟังกันมาจนจบขนาดนี้แล้ว ฟังสาระอีกสักนิดนึงนะครับ จริงๆ เรามีโปรแกรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกสี่เกรด ฟิล์มใสกันรอยอีกเกือบ สิบ ซีรีส์ และพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียง ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีข้อดีเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ในการบริการหลังการขายในที่เดียว เพราะขั้นตอนมันจะสอดคล้องกันตั้งแต่การล้างแบบเต็มระบบจนถึงการเคลือบซ้ำหรือเคลมชิ้นงานที่อาจจะเกิดปัญหาหลังจากการใช้งานไปแล้ว จะทำให้เพื่อนๆประหยัดเวลาและการเดินทางในอนาคต ซึ่งโปรแกรมทั้งหมดที่เราออกแบบมาเนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนโทรมาปรึกษากันก่อนนะครับ